อันยองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับอาจุม่าอีกแล้ว วันนี้ก็มาเจอกันที่ ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะคะ ก็จะลองมาเล่นดูว่า เป็นยังไงจะแตกดีไหม ได้ เบ็ดต่ำสุดนะคะของเกมนี้ก็อยู่ที่นี้เลย 1บาท50 สตางค์ เราก็เช่นเดิมค่ะ เราก็จะเล่นที่เบ็ดที่ต่ำที่สุด ก็ไปกันเลยสิคะ ทุนตั้งต้นอยู่ที่370กว่าบาทนะเมื่อกี้ โอเค เงียบกริบ ว้าว ใครมีสูตรดีๆ หรือใครเคยเล่นแล้วมันแตกบ้างก็ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ เป็นการแชร์กันเนาะ เพื่อแบบเกมนี้เล่นไม่ดีเลยอะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นการบอกผู้ชมทางบ้านทุกคนว่า เล่นดีหรือไม่ดีหรือเล่นดีเวลาไหน นี่ก็เป็นประมาณช่วงเที่ยงเนาะที่ เราได้ทำการทดลองเล่นให้ทุกคนดู ว่า นี่มันเล่นบาทหนึ่งเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว ก็คือเงียบมากค่ะแม่ เงียบอะไรขนาดนี้อ่ะ ยังไงคะซิส ได้ทีละบาทอะหนู แต่ประเด็นคือ เบ็ดมัน นี่ไงอะ 3 บาท โอ้โห เงียบยิ่งกว่า งงมาก เงียบสุดๆ เงียบสุดไปเลยแก ไม่เลิศ ไม่เลิศ ลงไป3ได้มาบาทเดียว ชี้แง่แกค่ะแม่ ตายเลยค่ะ ตายไปเลยค่ะ ขิดไปเลยค่ะ มันจะไปได้ได้ยังไงล่ะคะ ลงไปตั้งบาท50ได้มาทีละบาท พบคนเครียดแล้วหนึ่ง เงียบเกิน อู้ ก็ยังไม่คุ้มเนาะ หมดไป30กว่าบาทแล้วนะแม่จ้า ทุนตั้งต้นอยู่ที่370นะคะทุกคน โห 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 เอาไงต่อ โห สัญญาณไม่ดีเลย แค่นี้ พังมาก พังมาก ไม่เข้าอะไรเลยค่ะ ไม่เข้าอะไรเลย อู้
Bonus time.
ได้มา10บาท เสียไป40กว่าบาท โอ้ย ง่วงนอนไปเลยจ้ะ มันก็ไม่ค่อย work นะ ก็คิดว่า รีวิวให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ ขออนุญาตไม่พูดเยอะ ก็เผื่อใครเล่นได้หรือมีสูตรอะไรก็ แนะนำคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยนะคะ หรือใครอยากให้ ช่องพวกเราลองเล่นเกมไหนดู ก็คอมเมนต์บอกมาได้เหมือนกันนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย